สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีวันที่ 2 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 2 วันนี้วันพฤหัสจ้ะเนาะ กะพอดีว่าเมื่อวานเนาะค่ะ ตีส่งเมสเสจไปถามหัวหน้าเนาะจ้ะเนาะ ว่ามื้อนี้ฉันจะได้เฮ็ดงานบ่ พอได้ยินเพิ่นเกริ่นๆ กับพ่อใหญ่ไว้ตั้งแต่วันจันทร์เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นรอเพิ่นเมิดมื้อเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่เห็นส่งมา ก็คิดว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ตีเลยโทรส่งไปถามเนาะค่ะว่า ตกลงฉันได้เฮ็ดงานมื้อนี้บ่ มื้อนี้กับมื้ออื่นบ่เนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า เออ อันนั้น เพิ่นว่าอันนั้น แม่น อันฉัน โทษที มื้อนี้ฉันออกไปเฮ็ดธุระข้างนอก ว่าซั่น ว่าฉันบ่ได้อยู่ในโรงแรมเนาะ ก็เลยบ่ได้เบิ่งตารางนะคะ บ่ได้เบิ่งแผนงานให้จั่งซี้นะคะ ก็เลยบ่ได้ส่งเมสเสจ ว่าซั่นว่า ก็สิ พุ้นล่ะค่ะ ลาวก็สิ มื้อนี้ลาวสิเข้างานประมาณ 8 โมงครึ่งเนาะ ก็สิไปเบิ่งตารางให้ตี แล้วก็ตีก็สิไปเอานะคะ เอาตารางงาน แล้วก็สิให้เพิ่นมาส่งอยู่หม่องเฮ็ดงาน แล้วก็สิเลยมาเฮ็ดงานเลยจ้ะ ไปพร้อมเด็กน้อยนะคะ แต่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้จักห้องเนาะ เพราะว่าคนก็ มื้อนั้นนะคะ วันจันทร์คนออกไปประมาณ 20 กว่าห้องนะคะ เขาเจ้ากลับบ้านเนาะ กะมื้อนี้กะบ่รู้ว่าเขาเจ้ากลับมาบ่เนาะค่ะ กินกาแฟนำค่ะพี่น้อง กาแฟมื้อเช้าจ้ะ ตื่นขึ้นมาก็สิมาดังไฟ เห็นบ่ ก่อไฟค่ะ มันหนาว เมื่อวานตีก็ไปซื้อไอ้ใยคอกไก่เนาะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปสรุปคลิปให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็ถักเสื้อค่ะ ถักเป็นเสื้อคอกะเหรี่ยงจ้ะ นี่ เอาไว้จะใส่ ไอ้ตัวที่ถักไปจากแคมปิ้งนะคะ เอ้ย จากบ้านพักร้อนนะคะ เนี่ย ก็จะจบแล้ว ก็จะจบท้ายแล้วค่ะ นี่ค่ะ ยามบ่มีหยังเฮ็ดกะถักเสื้อ อันนี้ตีใส่เข็มสองอย่างเนาะค่ะเนาะ เข็มสองแบบ หลังจากจบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวตีจะลงคลิปสิไปเก็บเห็ดน้ำแข็งให้พี่น้องได้รับชมกันต่อนะคะเนาะ ไปเลยนำกันจ้า นี่คือว่าได้ไปเฮาก็ต้มโลด ต้มจนแอบยัดฟรีซไว้บัดทีนี้ อันนี้พอแต่ว่าเพิ่นละลายแล้วเพิ่นก็สิได้บ่หลายแล้วค่ะ สิยุบลงอีกเนาะ จ้ะ เป็นไงเก็บไปอีกกันจ้ะ พ่อใหญ่ก็สิไปกลับไปผ่าตัดอีก 3 อาทิตย์แล้วก็หลังจากนั้นก็สิได้พักรักษาตัวไปฮอดจนปีใหม่พู้นล่ะค่ะ ประมาณหลังปีใหม่ ช่วงใกล้ๆวันเกิดปีนั่นล่ะ ลาวว่า ก็สิได้กลับไปเฮ็ดงานปกติเพิ่นว่า เพราะว่าไปคุยกับหมอประจำโตแล้วเนาะ ว่าสิหยุด ได้หยุดฮอดมื้อใด เพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง หรือบ่มีหยังเป็นอะไรนะ เอฟเฟกต์นะคะ ก็อาจจะได้ไปเฮ็ดงานช่วงนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามีเอฟเฟกต์ เหมือนกับเฮาร่างกายเฮาบ่พร้อมจั่งซี้ เพิ่นก็จะลาป่วยให้ต่อ แต่ว่าเงินเฮานะคะ มันก็สิได้น้อยน้อยลงนะคะ ก็สิหัก 16% ออกเนาะ มันจะบ่ได้เต็มนะคะ คือตอนนี้เราได้เงินเดือนเต็มเท่ากับเงินเดือนที่เราเฮ็ดงานปกติเลยจ้ะ อันนี้พอหลัง 1 ปีไป เราก็สิได้หัก 16% จ้ะ ก็จะได้เงินน้อยลง แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ถ้าเกิดว่าจั่งซั้นอีหลีเนาะ ถ้าเกิดว่าตีได้เก็บเห็ด เก็บเห็ดได้เฮ็ดงานนิดๆหน่อยๆค่ะ ช่วงหน้าร้อนเนาะ ก็พอได้ซอยกันไปค่ะ ถ้าแม่นคนหนึ่งป่วยแล้ว คนหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังซี้ค่ะ มันก็สิซักหน้าบ่ถึงหลังแล้วค่ะ โอ้ย ท้องฮ้องแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไป ได้หลายแล้วเด้นี่ แต่มันก็ย่างเบิ่งมันก็เห็นไปเรื่อย เก็บไปเรื่อยจ้ะ บ่ได้ว่าสิย่างลู่ๆกลับไปเลยเนาะ เดินกลับทางเก่า แต่ว่าเห็นเฮาเก็บไปต่อได้อีกจ้ะ จ้ะ พาพี่น้องดูน้ำกับน้ำตกกันค่ะ แต่ว่าตีว่าตีอื่น ถ้าเกิดว่านั้นตีสิข้ามไปฝั่งทางพุ้นเด้ ป่าฝั่งทางพุ้นค่ะ ข้ามไปเก็บเห็ด เห็ดดำ เผื่อมีเห็ดดำ เห็ดมันปู ไปเก็บพี่น้อง รับชม คลิปวิดีโอนี้เว้าดูก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เอาเสียงเป็นหมู่นำแหละ มันเริ่มมืดแล้วเด้ เบิ่งในกล้องก็บ่มืดแต่ว่าสภาพอากาศจริงๆนะมันมืดแล้วจ้ะ นี่เด้ นี่เด้พี่น้อง แข็งโปรกๆแล้ว โอ้ ตัวนี้ก็หลายเด้นี่ กี่ย่างผ่านไปค่ะบ่เห็นเด้ คิดว่าเป็นใบไม้ซั่นเด้ คือคักเนาะพี่น้องเนาะ ตรงหม่องที่ปะกอยไปเก็บนะคะ มันเป็นมอสซั่นแล้ว มันก็แนมเห็นดอกเห็ด แต่ตอนนี้มันเป็นใบไม้ แนมบ่ค่อยเห็นเห็ด มึงดู เห็นแต่ขามันจ้ะ ถ้าเหลียวบ่เห็นขาก็บ่เห็นเด้นี่ ไป กลับบ้านได้ ที่จริงมันยังมีอยู่ค่ะ นู่น แต่มันทรงอยากเฒ่านะคะ เอาไปส่ำนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาเก็บอีก จนกว่าได้กลับบ้านนะคะ เต็มตะกร้าอัดยัด บ่ มันก็ยังพอมี เห็นบ่ นี่ค่ะ โอ้ พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเอานี่ค่ะ มื้ออื่นมาเก็บใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ ว่ามันอยู่ตรงนี้นี่เอง ก็จะไปทางใดพี่น้องวะ พู้นทางพู้นก็อยากไป ทางพี้ก็อยากไป โอ้ย บ่อึดจะเห็ดจ้ะ มีแต่ป่าเห็ดทั้งนั้น ล้อมรอบโตเฮาจ้ะ ตีย่างไปทางนี้ พาพี่น้องไปเบิ่งบ้านพักร้อนไปนำจ้ะ บ้านพักร้อน เมื่อก่อนมันเป็นของครอบครัวเนาะ นะคะ ตอนนี้ซุมตีซื้อเอา เป็นของเจ้าของแล้วค่ะ เพราะว่าน้องสาวพ่อใหญ่ลาวขายให้ เลยซื้อไว้ เห็นไหมพี่น้อง พู้นล่ะค่ะ ทางเพิ่นก็สิพาไปเก็บอยู่ นี่จ้ะ โอ้ย หอบแล้วค่ะ ส่ำนี้ก็ได้ คลิปนี้ก็ไปนำกันยาวๆเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย สร้างว่าพามาชมบรรยากาศป่าบ้านพักร้อนเนาะค่ะเนาะ เก็บเห็ดไปนำ ชมบรรยากาศไปนำจ้ะ ได้ยินพ่อใหญ่เลาว่าอาจสิเจอโนดอันแสงเหนือค่ะ ถ้ามันเจอก็ดีแล้วจะได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่บริเวณตรงนี้จะพยายามเอาเชื้อเห็ดมาโรยค่ะ เพราะมันเป็นมอส ให้มันขึ้น เห็ดดำเห็ดหยังขึ้น ถ้ามันมีบ่ มันก็มีห่างๆจ้ะ มันยังมีบ่หลาย แถวนี้นะ มีห่างๆ นะคะ บ้านพักร้อนตีมีสองหลัง อันนี้หลังน้อยหลังแรกค่ะ บ้านนี้สมาชิกหลายขึ้นก็เลยขยายเป็นหลังที่สอง หลังใหญ่ หลังแรกก็บ่ใครไม่นอน ถ้าแม่นน้องชายพ่อใหญ่มาก็นอนตรงนี้หลังแรกจ้ะ โอ้ย อู้ นี่เห็ดดำพี่น้อง เห็นบ่ ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ โอ้ย มาเก็บค่ะ เต็มตะกร้าแล้วเด้ พุ้นนะ ข้างในพุ้นนะ เอ้า เพิ่นบ่ฮู้ว่ามันมีแถวนี้ หรืออาจจะเป็นตรงตีเอาเศษขามาถิ่มเนาะ มันได้ออกจ้ะ นี่บ้านพักร้อน เล็กน้อยจ้ะ เป็นเห็ดนะคะ บ้านพักร้อนตีสองหลัง อันนี้หลังน้อยหลังแรกจ้ะ อันนี้หลังที่สองเฮ็ดไว้ โอเคค่ะพี่น้อง ตีก็เมื่อยแล้ว จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าจ้ะ มาค่ะ กินกาแฟ เบิ่งผม กระเซอะกระเซิงค่ะ ผมบ้านป่า อากาศข้างนอกมีหิมะตกจ้ะ กำลังจะตกมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็คงจะตกเบิดมื้อเนาะ แต่บ่รู้ว่าทางมัม ทางหมู่บ้านตีจะตกบ่เนาะค่ะ มื้อนี้ตีมา พากันมาอยู่บ้านพักร้อนเนาะจ้ะเนาะ ตีมาถักเสื้อ ตีว่าจะเฮ็ดเป็นเสื้อ ใจหนึ่งก็คิดว่าเป็นเสื้อแขนยาว อีกใจหนึ่งก็คิดว่าสิเป็นเอาไว้จะใส่ทับเสื้อคอเต่าแหมจ้ะ เฮ็ดเป็นแขนสั้นแต่ว่าเอาไว้ทับจั่งซี้แหมจ้ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นขนแกะผสมขนแกะเนาะ มันสิอุ่นแหมจ้ะ นี่ค่ะ ใกล้จะได้โตแล้ว แต่ว่าตีสิเฮ็ดให้มันยาวแหน่นะ เวลาเราใส่อยู่ในบ้านอยู่จั่งซี้ มันก็สิอุ่นนะคะ เราก็ใส่เสื้อข้างในตัวหนึ่งแขนยาว แล้วก็ตัวนี้ทับ ก็คือจะน่าฮักดีติวะ นี่ค่ะ มันเป็นพรมมันถืกค่ะ ประมาณ 69 โครนจ้ะ ตีก็เลยเอามาถักเบิ่ง ถักเนตติ้งนะจ๊ะ ถักเนตติ้ง ตีก็ถักช่วงแขนไปแล้ว นี่ เดี๋ยวเราก็สิถักลงมาฮอดพี้ อันนี้ตีถักมาฮอดนี่นะคะ แล้วตีก็เพิ่มวง เพิ่มอันนี้เนาะ ห่วงเนาะค่ะ 10 ห่วงเนาะ เพื่อที่จะให้มันแขนมันใหญ่นะคะ ลงมาเนาะ นี่จ้ะ เนตติ้งก็พอถักได้อยู่จ้ะ ก็เรียนจากน้องสาวพ่อใหญ่เนาะ เวลาไปไสมาไสจั่งซี้ค่ะ ก็สิเอาไหมพรมไปนำ ก็ให้ลาวสอนจั่งซี้ค่ะ เราก็สิรู้เทคนิคการขึ้นแขนขึ้นคอจั่งซี้นะ แล้วเราเฮ็ดถักแบบว่าหลายๆ สีนะคะ มันก็สิยากในการต่อสีเนาะ แต่ว่าเราเฮ็ดแบบที่มันมีสีมาแล้วจั่งซี้ค่ะ มันก็ง่ายเนาะ มันขึ้นรูปง่ายนะคะ ถามว่ามันคันบ่ อันนี้บ่ค่อยคันปานใดจ้ะ บ่ค่อยคันปานใด แต่ก็มีคันอยู่ แต่ว่าถ้ามันใส่เสื้อทับตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่นี่ทับ ใส่เสื้อลำลองข้างในตัวหนึ่ง แล้วก็ใส่เสื้อนี่ทับ มันก็จะพอดี แต่มันอุ่นค่ะ มันอุ่นๆ แต่ว่าก็ควรจะซัก บ่รู้ว่าซักได้บ่ เดี๋ยวเบิ่ง ซักได้ 30 นะคะ รีดได้ ตาก ถ้ามันตากก็ตาก ตากธรรมดา บ่ต้องใส่ไม้แขวนเสื้อเนาะค่ะเนาะ นะคะ รีดได้ รีดไฟอ่อนเนาะค่ะ นี่ ตีถักสองสีเนาะ มันจะมีสี ซื้อด้ายมาสองกอค่ะ สีคนละสี อันนี้จะออกเป็นสีฟ้า ฟ้าเขียวเนาะ อันก่อนจะเป็นสีชมพูนะคะ ชมพู ตีถักมาฮอดช่วงนี้เนาะ แล้วทีนี้ตีก็เลยตัดไว้ ตัดออกเพื่อที่จะเอาไป เฮาไปเฮ็ดช่วงท้ายเนาะค่ะ ท้ายแล้วก็ช่วงแขนนะคะ ท้ายแขนเนาะ ตีคิดว่า เพราะมันสิได้เหมาะ มันสิได้อันนี้กับ แมทช์กับข้างเทิงนี่จ้ะ นี่ แล้วก็สิติดโลโก้แฮนด์เมดลงไปค่ะ พอตีซื้อโลโก้มาแล้วก็เสื้อไหมพรมตีถักเป็น เขาเรียกนะ ไอ้ดอกไม้นะคะ ดอกต่อดอกนะคะ ตีเฮ็ดเป็นสายเดียวเนาะ แล้วก็ผูกโบตรงนี้ เดี๋ยวมื้อใด อันนี้สิใส่ให้เบิ่งค่ะ เอาไว้ใส่หน้าร้อนจ้ะ เพราะว่าหน้าหนาวมันบ่มีหยังเฮ็ด มันก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แบบว่าเฮาก็จะหาหยังเฮ็ด ถ้าถามว่าไหมพรมแพงบ่อยู่นี่เนาะค่ะ ไหมพรมแพงจ้ะ แต่ว่าคนส่วนมากผู้เฒ่าเพิ่นจะมักซื้อเนาะ ซื้อมาเฮ็ดให้ลูกให้หลาน ถักให้ลูกให้หลานใส่จั่งซี้ แต่เราถักเป็น เราก็ถักของใส่เจ้าของเนาะ ถ้าได้ไหมพรมนะคะ มันค่อนข้างจะได้เร็วเนาะ อันนี้ติถักแค่ 3 มื้อเองจ้ะ มันถักแป๊บเดียวมันก็ได้โตแล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าไหมพรมเส้นน้อยนะคะ มันจะใช้เวลาถักโดนกว่า แต่ติถักแล้วนะคะ เดี๋ยวติสิมาให้เบิ่งเนาะว่าใส่ออกมาแล้วสิเป็นจั่งใดเนาะ สิเพิ่มหม่องใดลดหม่องใด แต่ไหมพรมอันนี้นะคะ ข้อเสียคือแบบว่าถักไปแล้วนะคะ เอามารื้อใหม่เนี่ยค่ะ ยาก เพราะว่ามันติด อ้าว เทเลโฟน